Can I ask Ulthera เนี่ยอย่าหาทำเชียวนะ มีคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ก็ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำความสวยงามพวกนี้แหละ แล้วก็บอกว่า Ulthera เนี่ยให้หนีไปจริงหรือเปล่านะคะหมอมองอย่างนี้นะ การทำ Ulthera ก็เป็นหัตถการที่ดีนะคะ แล้วก็ตัวหมอเองก็ทำประมาณปีละครั้งนะคะ เป็นอย่างน้อยเพื่อให้หน้าของเราเนี่ยชั้น SMAS เนี่ยมันกระชับ แล้วก็ไม่หย่อนคล้อยง่าย การทำ Ulthera ในมุมมองของหมอนะ คือเราหวังผลในระยะยาว อย่างเช่นว่าสมมติว่าหมอทำทุกปีเลย แล้วก็อีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยหน้าหมออาจจะไม่หย่อนเท่ากับคนที่ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าที่คุณหมอท่านนั้นเขาออกมาให้ความรู้ว่าอย่าหาทำเนี่ยหมอมองว่าอย่างนี้ การทำ Ulthera เนี่ยมันเป็นหัตถการที่มีราคาสูง ถ้าคนไข้เพิ่งเข้าวงการคลินิก แล้วก็อยากทำหน้า อยากได้อะไรที่เห็นผลชัด ก็อาจจะต้องเริ่มจากโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ก่อน ส่วนคนที่จะทำ Ulthera เนี่ยหมอมองว่าทำมาหลาย ๆ อย่างแล้ว แล้วก็อยากได้สิ่งนี้มาเพื่อ maintain ความตึงของเราด้วยว่าราคาที่สูงนะคะ แล้วก็มันไม่ได้เห็นผลชัดขนาดนั้น ก็เลยเป็นที่มาที่เขาบอกว่า Ulthera เนี่ยอย่าหาทำแต่จริง ๆทำได้ค่ะ
Dr. Vii Clinic.